นี่บ่
เออ
หัวญี่ปุ่นบางฝุ่นไทย
เอ้า Made in Thailand เนี่ยนั่น
ถังนี่มาจากยุโรปล้อมาจากจีนเห็นบ่ไอ้เผานี่มาจากเกาหลี
เอา
แหนบนี่มาจากอินเดีย
เออ
สุดยอดด้วยกันได้แล่นขึ้นเขานี่จวดอย่างเดียวเด้ สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่หน้าโรงงาน ฝั่งสปปลาวครับ บ้านหินเหิบกำลังสิเข้าไปรับสินค้า มาตะเว้นจักหน่อยมื้อนี้ครับ มาแต่เช้ามาแต่วันจอดถ่ายหยังอีกละบัดมาสองคันนี่ล่ะจอดถ่ายคือเก่าล่ะ พ่อรถติดคิวยาวพ่อเพิ่นกำลังแปลงตาสั่งระหว่างรอรถติดคิวนี่ก็หารีวิวรถฝั่งลาวจักหน่อยครับ สี่ร้อยยี่สิบแรงป๊าดใส่จักตันตุเจ้าใส่ข่อยเห็นคัก
ห้าห้าสิบสี่
ถ้าเฉพาะน้ำหนักปูนบ่หรือ
เฉพาะตะปูน
เฉพาะตะปูนห้าสิบสี่น้ำหนักรวมเด้
เจ็ดสิบปลายเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าป๊าดข่อยข่อยเห็นหมู่เจ้าขนาดรถหนักยังแซงรถเป่าข่อยเนาะ
ธรรมดา ธรรมดา บาง
ป๊าด
บางอันพวกเตาใหญ่นั้นหกสิบใช่หกสิบตัน เฉพาะตะปูน
เนี่ย
อืม
เขาเขาเขานับเป็นล้อบ่ตุเจ้าใส่นี่น้ำหนักนี่ถ้าถ้าตามกฎหมายนี่ใส่เท่าไหร่ถ้าถ้าสั่งเพิ่นให้ซิ่งเพิ่นให้นี่บ่เกินเท่าไหร่สิบตัวนี้ล้อนี่
บ่ฮู้ บ่ฮู้อะ
หมู่แต่ว่าใส่อย่างเดียวเคลียร์เคลียร์บ่
บ่ไปใส่ไปหม้อนี่เด้
โอ้ไปใกล้ๆติ
ไปหั่นตะสั่ง
โอ้ไปใกล้ว่าเป็นหยังแต่ว่าถ้าแม่นนั่นอยู่ฝั่งไทยนี่เกินโรงงานบ่ให้ออกเด้แต่ว่าอันนี้เพิ่นเพิ่นสงสัยมันอยู่ไกลเนาะโอ้ใส่เท่าไหร่ก็คือหกสิบป๊าดบ่ธรรมดาพูดอ่ะเผาอะเบิ่งเผาเพิ่นรถเพิ่นเพิ่นจ้างจังไดเด้สุเจ้าจ้างเป็นเดือนบ่
เงินเดือนก็มีเงินเที่ยวก็มี
เงินเดือนต่างหากค่าเที่ยวต่างหากเดือนละแพงบ่บ่คือตู้คอนเทนเนอร์หรอกติเดือนละสิบสองล้าน
บ่ฮอดคน
โอ้ยรวมเบิดทั้งค่าเที่ยวไหม
บ่ฮอดนะเบิดเดือนฮอดบ่
ตกหมื่นกว่าบาท
สี่ห้าล้านนี่แหละ
ฮะ
ประมาณสี่ห้าล้านนี่แหละ
สี่ห้าล้านสี่
เล่นเต็มที่เลยนะ
สี่สี่สิบโอ้ยหมื่นกว่าบาทใครอยู่ตัว
ตามไกลๆนะ
ทุกข่อยก็หมื่นกว่าบาทได้ล่ะแล้วได้ก็ได้ เห็นอันขับรถคือกันก็เลยสอบถามกันซั่นดอกว่า เพิ่นก็อยากได้ข้อมูลจากเฮาเฮาก็อยากรู้จักข้อมูลของเพิ่นก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันล่ะครับ ให้ความคิดเห็นซึ่งกันและกัน อันนี้ก็เป็นรถปูนฝั่งสปปลาวเด้อครับคล้ายๆกันกับฝั่งไทยนั่นล่ะ แต่ว่ารถของเพิ่นจุดที่บ่คือกันกับรถฝั่งไทยก็มีคือกัน เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ตอนนี้ รถแก่ที่มั่งนี่ถังนี่ใส่ใส่น้ำแม่นบ่ ใส่น้ำไว้ถ้า ปล่อยเบรกแม่นบ่น้ำลงเขา นี่นี่รถหมู่นี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือสิบ่ได้ใส่ดอกเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ลงเขาปานใด
Wow.
สายนี่จัก หุ่นนี่ บักพญานาคเลยทอมันน่ะ ปล่อยเที่ยเดียวเบิดเป็นตันพุ่นน่ะ แต่ว่าบ่บ่มีบ่มีเกียร์ฝาก บ่มีเกียร์ฝากมีมีแต่ไอ้ เครื่องปั่น ปั๊มลมใส่เครื่องครับ ส่วนตัวติดตั้งภายนอกนี่ก็คือปั๊มลม สำหรับเป่าปูนออกจากถัง เป็นปั๊มโรตารี่ มีสองตัวเลยนี่ตัวนี้ ถ้าแม่นรถไทยก็สิเป็นรถใส่เกียร์ฝาก ของเพิ่นที่เอามาติดตั้งข้างนอก ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวโบวาล์วมีสองตัวถ้ารถไทยสิมีตัวเดียวเป็นตัวตัดลมครับถ้าถ้าลมมันเกินสิออกนี้ ส่วนรถนี่เป็นรถยี่ห้อดงฟงว่าซั่น สอบถามเพิ่นมาเพิ่นว่าจั่งซั้นเด้ ผิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัย เป็นรถนำเข้าจากจีน ยี่ห้อดงฟง สี่ร้อยยี่สิบแรงม้า แต่ว่าสังเกตได้ ฝั่งสปป.ลาวเพิ่นก็สิมักใช้รถจีนครับ อันนี้รถญี่ปุ่นพุ่นรถไทย
อันนี้รถลาวไม่รถ
เออรถลาวแต่ว่ายี่ห้อ
อันนี้รถญี่ปุ่นแต่อันนั้นรถไทย
เออเนี่ยรถไทย <laughs> ก็พอหอมปากหอมคอเนาะครับระหว่างรอ รถติดคิว รอเข้าโรงงานนี่ล่ะรถติดคิวหลายมื้อนี้ นับรถติดตอนนี้เนาะ สองแล้ว สามสี่ บ่บ่ย่างฮอดพุ่นดอก ประมาณยี่สิบกว่าคันล่ะ ฮอดหินเหิบพุ่นละมั้งพุ่น โอ้บ่ทันฮอดหินเหิบดอกฮอดยากไอ้ แม่น้ำหัวซิ่งอะล่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว